น้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลานะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ 13 สิงหาคม 2568 นะคะวันนี้ตรงกับวันพุธนะคะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้นะคะแอดมินมีตำลาวนะคะ 2 ทุ่ม 30 มาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะวันที่ 11 นะคะใครที่พลาดนะคะ ไม่ต้องเสียใจนะคะเดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยดูให้จบคลิปนะคะ แอดขอโทษนะคะวันที่ 11 หลุดนะคะท่านผู้ชมเนาะหลุดก็คือหลุดนะคะท่านผู้ชมมีเข้ามีหลุดก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะอยู่เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาตามกันต่อได้เลยนะคะตำลาวนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวเพื่อนบ้านกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ แอดก็มีตัวเน้นตัวรองให้เหมือนเดิมนะคะทั้ง3ตัว2ตัวและก็4ตัวนะคะ ถ้าอยู่ใน5ตัวที่แอดให้ไปนี้นะคะ ยังไงก็ไม่หลุดนะคะท่านผู้ชมถ้ามีอยู่ใน5ตัวนี้นะคะแอดวินให้แล้ว เรียบร้อยนะคะทั้ง3ตัว2ตัวแล้วก็4ตัวอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะใครที่งบน้อยนะคะ จัดตัวเน้นไปได้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะส่วนใครที่ชอบตัวรองนะคะก็จัดไปได้เหมือนกันนะคะทั้งตัวเน้นตัวรองนะคะท่านผู้ชมตัวเลขก็ มีไม่เยอะหรอกนะคะท่านผู้ชมเนาะเพื่อนบ้านก็ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะ 2 ทุ่ม 20 2 ทุ่มครึ่งประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะแอดก็เป็นห่วงเพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกคนเลยนะคะอยากจะให้มีโชคมีลาภกันเนาะวันที่ 13นะคะอีก2วันนะคะท่านผู้ชมวันนี้อีก3วันเนาะ14 15 16ก็จะถึงวันที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะรัฐบาลไทยนะคะท่านผู้ชมเนาะก็อีกไม่กี่วันเองนะคะ3วันนะคะ14 15 16นะคะท่านผู้ชมเนาะก็อดใจรอนะคะเดี๋ยวรัฐบาลไทยนะคะ อาจจะ แตก3ตัวก็ได้นะคะท่านผู้ชมแต่วันนี้นะคะเราไปเที่ยวเพื่อนบ้านกันก่อนนะคะแอดอยากให้ FC ของสะแบงบ้านนามีโชคมีลาภกันนะคะในวันนี้วัน พุธนะคะที่13เนาะ87295นะคะภายใน5ตัวนี้นะคะ5ตัวนี้ค่ะ87295อยู่ใน5ตัวนี้นะคะแอดวินให้ทั้ง3ตัว2ตัวและก็4ตัวแล้วนะคะท่านผู้ชม ถ้าอยู่ใน5ตัวนี้นะคะ87295นี่ไม่หลุดแน่นอนนะคะเพราะแอดจับวินให้เรียบร้อยแล้วอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะท่านผู้ชมอาจจะแตก4ตัว3ตัว2ตัวก็ได้นะคะวันนี้ แอดอยากจะให้ FC ของ แอดมีโชคนะคะเนาะในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันนะคะ 2 ทุ่มครึ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะตำลาวนะคะนัวๆเลยนะคะวันนี้ใครที่รอนะคะนี่ก็คือตัวรองนะคะท่านผู้ชมจัดไปได้เลยนะคะตัวรองนะคะใครที่งบน้อยก็จัดเฉพาะตัวเน้นก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขมาฝากเพียงเท่านี้นะคะท่านผู้ชม ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สมปรารถนาทุกประการดังที่หวังนะคะ และที่สำคัญนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆมันๆทุกคนเลยนะคะ สุขภาพสำคัญที่สุดค่ะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ